ตอนนี้ยังไม่ได้ออกแต่ว่าคนที่จะออกมาคือ
ล็อตแรก
คนอื่น
อ๋อ
เราหลบทางก่อน
เจ๊มาข้างในเรียบร้อยแล้ว
ไปอยู่ตรงนี้ได้นะ
ใช่ใช่ใช่สื่อมาอยู่ฝั่งนี้ก่อน
พี่เป็นไรได้เหรอพี่ของหวานไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม Reporter นะคะคุณผู้ชม
อย่าเกิน
อ๋อดีค่ะ
ในวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะคะ
พี่ซีอนุญาตวันนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
ซึ่ง ในวันนี้นะคะจะเป็นการที่ Amnesty International ประเทศไทยนะคะร่วมกับ Freedom นะคะรวมตัวกันมารอรับนางอัญชัญ ปรีเลิศนะคะผู้ต้องขังคดีมาตรา 112 นะคะ
เขาหลบมามุมนี้มุมนึงเลยค่ะ
เจสซี่เคลียร์
เดี๋ยวกูพวกมึงเข้าแถวเลย
เดี๋ยว
แล้วกูขึ้นเพลง ทีแล้วกูถึงเรียกพวกมึงมอบเลย
วันนี้เขาอุ้ยโทษครับขอโทษเดี๋ยวซีเคลียร์
เดี๋ยวกู จะพาพวกมึงเข้าแถวรับเสด็จ พี่อัญชันของเรา
เดี๋ยวซีเคลียร์
ซึ่งก็ได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำเนื่องจากเข้าหลักเกณฑ์การได้รับอภัยโทษนะคะคุณผู้ชมในปี 2568 ซึ่งก็หลังจากที่ถูกตัดสินจำคุกรวม 29 ปีนะคะคุณผู้ชม
69 ปีอีกปีเดียวจะครบ 70 อ่ะ งวดนี้ใครจะ
ก็ในวันนี้นะคะ ก็ได้มีการปล่อยตัวนะคะคุณผู้ชมใน นี่ก็เป็นเวลา 10:20 น.แล้วนะคะที่ทางด้านของนางอัญชันนะคะที่จะออกมา
ไอ้พวกถือดอกไม้อยู่ไหนอ่ะ
สู่อิสระอีกครั้งนะคะคุณผู้ชม
เป็นระเบียบรอรับ เสด็จพี่อัญชันของเรา แล้วร้องเพลงด้วยนะ ในหลวงโชคดีที่มีคนไทย คนไทยก็โชคดีที่มีในหลวง
เกิดใหม่แล้วเพิ่งเกิด
ทำไมวันนี้ไม่ได้ยินเสียง
เชิญค่ะเชิญ พวกถือดอกไม้
ในวันนี้ก็จะมีทางด้านของประชาชนนะคุณผู้ชมที่มารอรับ
เดี๋ยวไป survey รอบนึงก่อนดีกว่าไปเสิร์ฟ
ทางด้าน
ข่าวหาเงิน
ฝากดอกไม้
นางอัญชันด้วยนะคะ
ไอ้เหี้ย
มายืนรอ ขอโทษค่ะขอโทษนะคะพี่คะ
ไอ้หนึ่ง
อยู่ดีก็ถ่าย
มึงไปเถอะคุกคีนะ เดือดร้อนกันหมดอ่ะ ย้ายไปอยู่บางผมบางขวางก็เพราะมึงนี่แหละ กดดันหน่อย
เลี้ยงเสียค่าสุขจริงๆ โอ้ตอนแรกหลวงพี่บอกว่า พอรู้ เมื่อวานว่ามีคนเข้าใช่ไหม หนึ่งไหนวะหนึ่งหัวปุ๊บป่ะครับพูดอย่างเงี้ยไม่น่าใช่มั้งหลวงพี่
ในวันนี้นะคะประชาชนก็ได้เดินทางมาร่วมยืนหยัดเคียงข้างของนางอัญชันนะคะพร้อมมอบดอกไม้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยโดยเจ้าหน้าที่ Amnesty นะคะก็ได้มีการมอบจดหมายที่เขียนถึง
ใครมันทำเ
นางอัญชันเนี่ยผ่านแคมเปญฟรีราษฎรและในแคมเปญเขียนเปลี่ยนโลกนะคะเพื่อยืนยันว่าไม่มีใครควรถูกจำคุกเพียงเพราะใช้สิทธิในเสรีภาพการแสดงออกค่ะ นี่ก็จะเป็นประชาชนนะคะ
นี่มุมนี้กำลังสวยเลย แต่จะไม่สวยตอนโดนล้อม พอได้มุมแล้วใช่ไหมครับโอเคครับ
ได้แล้วค่ะ
เผื่อจะขยับให้อีก
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ข้างนอกใช่ไหมคะ
น่าจะประมาณนั้นน่าจะลานตรงนี้ครับ
พี่สมยศเนี่ยประมาณ7 ปีนะถือว่าป้าอัญชันเนี่ยทำลาย
สถิติไปแล้ว
นอกจากนี้นะคุณผู้ชมในวันนี้นอกจากนางอัญชัญ ปรีเลิศแล้ว ยังมีในส่วนของ ผู้ที่รับ อภัยโทษด้วยนะคะจำนวน4รายค่ะซึ่งก็ได้มีการ ปล่อยตัวด้วยเช่นกันในวันนี้นะคะ ค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ทางด้านของนางอัญชันนะคะ
ยืนฝั่งนู้นสวย
กำลังจะออกมาแล้วค่ะ
ฝั่งนู้นแล้วหันมาสวยฝั่งนู้นเลย กำลังออกมาแล้วครับ
พี่ไปก่อนพี่อัญชันมาเรียบร้อยแล้วแกดีใจใหญ่บอกว่ามีเพื่อนๆมารอรับอยู่แล้วพี่
ค่ะก็กำลังเดินออกมานะคะคุณผู้ชม
ไปลองก่อนออกไปใช่ไหมกอดแกแล้วอ่ะ แกดีใจมากเลยเจอซีอ่ะ
ใส่เสื้อสีอะไรเหรอ
ใส่เสื้อสีขาวบางมากเลย มีเสื้อเปลี่ยนใช่ไหม เดี๋ยวถอดเสื้อให้
แม่ขยับไปทางนู้นหน่อย
นัตตี้เขาบอกว่าเตรียมไว้แล้วนี่ดอกไม้ฉันอ่ะ
ต้อนรับอยู่นี่
อย่าไปทำอย่าง
แก่ลงเยอะเลยอ่ะพี่อัญชันอ่ะ
สงสารพรรคพวกเราหน่อย
7-8 ปีไม่มีแก่ได้ไงแก่เยอะ
แม่ตีก็หัวโต กำลังเดิน
สารแกมาก
วันนี้ลุงดอนกับป้าสาครไป รับ แม่ลูกอ่อนนะคะหรือว่าคุณธนาธร
รอ เซ็นชื่อแล้วก็รอรับยา
ส่วนขนุน
เดินออกมา
จะต้องไปรับที่
แล้วก็รอรับยา
โรงพยาบาลราชทัณฑ์ส่วนคุณสมบัติทองย้อยจะถูกปล่อยตัวที่
คนเริ่มดีใจ
ค่ะตอนนี้ก็ประชาชนนะคะก็ มารอรับนะคะคุณผู้ชมทางด้านของนางอัญชันนะคะซึ่งก็ตอนนี้ได้ยินมาว่ากำลังออกมานะคะเป็น ใส่ชุดสีขาวนะคะจะเดินออกมาจากด้านใน
หลังจาก วันนี้นะครับป้าอัญชัน
พี่ซีสัญญาเล่าว่า ตอนที่ซีถูกคุมขังอยู่ที่
เงินบำเหน็จบำนาญที่แกทำ
ซึ่งคดีของเธอนะคะถูกโอนย้ายนะคะไปยังศาลยุติธรรมในวันที่ 19 มกราคม 2564 ศาลอาญาได้พิพากษาลงโทษจำคุก อัญชันนะคะกระทงละ 3 ปีจากความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์รวมโทษจำคุก 87 ปี <coughs> ขออภัยค่ะคุณผู้ชม แต่เนื่องจากได้รับมีการสารภาพนะคะจึงได้ลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือกระทงละ1 ปี 6 เดือนค่ะจึงเหลือโทษจำคุกรวม 29 ปี 174 เดือนหรือประมาณ 43 ปี 6 เดือนค่ะแต่เนื่องจากได้รับ อภัยโทษด้วยนะคะในปีนี้
มาตรงกลางเลย
ตามพรตอภัยโทษนะคะ
ป้าเดินออกมาก่อนไม่มีป้าย ช็อตแรกอะค่ะจะเป็นอย่างนั้นก่อนค่ะเพื่อว่าจะได้เก็บภาพตอนเดินออกมา ต้องตรงนี้ต้องให้สัญญาณโอเคนะ
ซึ่งก็ได้รับโทษมานะคะจาก 48 ปีหรือเหลือเป็น 8 ปีค่ะคุณผู้ชมก็จากวัย 69 ปีนะคะ ซึ่งในวันนี้ได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระแล้วค่ะ
ใครใส่ไวหรือเปล่า
ค่ะก็ขณะนี้นะคะ ทางด้านของประชาชนก็มายืนรอต้อนรับกันอยู่ด้านหน้าทัณฑสถานนะคะคุณผู้ชม
เขาไม่เข้าไปถึงตรงนั้น ตรงนี้ได้
ก็เดี๋ยวปล่อยไปจนถึงเส้นขาวอะค่ะแล้วเดี๋ยวป้าจะมาหยุดอยู่
ได้รับการปล่อยตัวที่เรือนจำอยุธยานะคะแล้วก็มีเรือนจำธนบุรีแล้วก็ กรุงเทพแล้วก็ ถลุง แกเป็นคนไม่สูงอยู่แล้วพี่
โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะคะ
เบาๆ
สวัสดีคุณประสงค์ค่ะ รอคุณป้า ซึ่งมีป้าเปียเดินออกมาด้วย
เดี๋ยวขอโทษนะคะเอาดอกไม้ลงนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ต้องบอกนะไม่เห็น
ป้ายกเลิก112อ่ะ ไอหนึ่งเดินไปตรงเสือเนี่ยไปหยิบป้ายยกเลิก112อ่ะ แล้วก็มีรูปพี่อัญชันยก
รถมานะคะ
มาเอามือไอ้หนิงไป มาเอามือไอ้หนิง
ดูแป๊บนึง เดี๋ยวส่งให้ครับ
เป็นแบบไอ้คลิปญี่ปุ่นอ่ะ ที่แบบว่า
112รออยู่
แบบคลิปญี่ปุ่น
พี่อัญชันมีแกเป็นคนสวยนะ แต่วันนี้ก็ ซีไปก่อนมาแล้ว
รู้ไหมว่าพวกเรามารอเยอะแยะเลย
บอกว่าพวกเรารอกันอยู่นะคะ มีข้างนอกมีเพื่อนๆมารอรับอยู่เยอะ
เดี๋ยวแกต้องตกใจแน่ เดี๋ยวแม่มาค่ะเดี๋ยวแม่มา
ครับ
ไม่ผูกโยงกับนักการเมืองเราเป็นเสรีชน อันนี้ศิษย์เก่าลาดยาวค่ะ
ไม่ได้เนี่ย
ใช่ไหม
รอบ้านทางก่อน
ไม่ได้นอน
คนนี้ใช่ไหมน้องซี
รออยู่ชั่วโมง
น้องซีใช่ไหม
ไม่ใช่
ยังไม่ออก
ตัวไม่สูงผมบ๊อบ
ตัวเท่าน้องเสื้อสีฟ้าเลย
ว่าแม่คิดไว้ว่า
เอกชัยมัน standby อยู่เดี๋ยวเดินมาพร้อมเอกชัยอ่ะ
ขอบคุณครับคุณตกปลานะ
ยินดีด้วยนะคะ
เอกชัยเข้ามาดูแลเข้ามาตีเยี่ยมพี่อัญชันตลอด
ด้วยใช่
ทุกเดือนก็จะทักมาพี่ซีผมจะเข้าไปเยี่ยม
เมื่อกี้มีคนถามว่าอะไรนะบอกว่า มีนักข่าวมาเยอะแยะเลยมีคนใหญ่คนโตได้ออกเหรอค่ะ
สนับสนุนหมด
ใหญ่มากเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ก็บอกใครเลย
เออยินดีด้วยลูกโอ้
ไม่กลัวมาด้วย
ผู้ชนะ
มารับยาย
จริงๆเราก็ควรยินดีหลายๆคนที่ได้ออก
ทุกคนแหละเราก็ยินดีด้วย
ต่อให้จะผิดจะถูก
มีใบประกาศเกียรตินียบัตร เดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูจะบอกพี่อัญชันโยนมาเดี๋ยวไอ้ซีชุดเองลงถังขยะ
เหลืองอลาม แม่ครอบครัวเขาเก็บไปหมดแล้วมั้ง
แล้วกูจะทันนักข่าวไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเขาจะเอา feel ตอนเดินก่อน
ปล่อย โอเคโอเค
เข้ามา
ก็จะเอา feel ตอนเดินนางแบบก่อน
ค่ะก็รอกันสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมขณะนี้ก็ ใกล้ที่จะเดินออกมาแล้วค่ะ
ยังไม่เปิด
ถ่ายเต็มๆเลยสวย
อายย้อนหลังทันไหมเนี่ย แล้วเราก็จะตะโกนพร้อมกันนะกลับบ้านเราแล้วนะ โอเคป่ะบอกพี่อัญชันกลับบ้านเราแล้วนะ
เราต้อง
ชูสามนิ้วอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็ยกเลิก 112
อีกสักพักหนึ่งครับเพราะว่าป้าอัญชันกำลังออกมา
กลับบ้านเราแล้ว
ครับครับครับ
กลับบ้านเราฟังแล้ว ฟังมันทำไม
กลับบ้านเราแล้วไง บ้านของเรา
ของผมหลวงพี่โทรมาตามเลย
บ้านชั่วคราว
ของผมหลวงพี่โทรมาตามแล้วเนี่ย กลับเมื่อไหร่เนี่ย
ถึงก็ รอกันอยู่ด้านหน้านะคุณผู้ชมต้องรอกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะ
ได้ฉลองงานศพแน่นอน
เขาให้เรากลับบ้าน
ทำไม่สูนเขารวมใช่ไหมคุณต้องร้องเพลงถอดปลั๊กต้อนรับเรียนฉันเปล่าวะถอด ปลั๊กจะไม่รู้อะไรถอดปลั๊ก
ขนาดพระที่วัดตามผมแล้วเนี่ย
พระที่วัดก็ร้องเพลงถอดปลั๊กเป็นแล้วใช่ป่ะ ไม่ตอนนี้ไม่ใช่แค่ลูกมันตายอย่างเดียวมันต้องบอกแม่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 มึงตาย
กลับมา
ถ้ามีด้านข้าง มันเป็นผ้า
ไม่รู้ที่นู่นจะมีคนเยอะป่ะ เราอยากให้พวกเราไปกันเยอะๆนะ
ไม่ เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะ เนี่ยเป็นสีน้ำตาลข้างใน
ตึกแล้วมึงแต่นี่เป็นแบบ ถ้ากันคอ
เมื่อกี้เจอเด็กเก่า มันบอกว่าเข้ามารอบใหม่มันบอกพี่ซี ที่ติดคุกรุ่นเดียวกัน
เดินมาแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนขณะนี้ทางด้านของ นางอัญชันนะคะก็ได้มีการเดินออกมาแล้วค่ะโดยใส่ชุดสีขาวนะคะคุณผู้ชมเสื้อสีขาวนะคะ
อยู่กันอย่างเรียบร้อยนะคะ โอเคได้เห็นหมดเลยอย่างเงี้ยดีมาก
ป้าอัญชันเดินออกมาแล้วนะครับทุกท่านตอนนี้ขอบคุณ164ให้167ท่านนะครับที่รอรับป้าอัญชันผ่าน ทางไลฟ์สดของพี่อเล็กชมรุ่งด้วยนะครับยินดีกับป้าอัญชันนะครับ
อาจารย์ออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ
พี่ซี
ครับมันนานมากออกมาแล้ว
ยินดีต้อนรับกลับบ้านเรานะพี่อาจารย์
ก็ทางด้านของประชาชนที่มารอรับนะคะก็ได้มีการตะโกนนะคะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่บ้านเรานะคะผู้ชม
มาแล้วนะคะป้า
ได้หรือยัง ตรงนั้นตรงนั้น
อย่าเพิ่งเข้าครับ
ให้นักข่าวเก็บภาพก่อนให้นักข่าวเก็บภาพก่อน พวกเรายกเลิก112ยกเลิก112ยกเลิก112 กลับบ้านเราแล้วนะพี่อัญชันกลับบ้านเราแล้วนะ พี่อัญชันเดินมาอีกหน่อยก็ได้พี่อัญชัน เดินมาค่ะเดินมาค่ะมาตรงนี้เลย ดินยาพี่อัญชันของเราพี่อัญชันขึ้นไลฟ์เราใฝ่ฝัน ขึ้นไลฟ์อยู่นะคะ
ค่ะคุณผู้ชมก็ขณะนี้ทางด้านของประชาชนก็กำลังเข้าไปมอบดอกไม้แล้วก็ กอดต้อนรับทางด้านของนางอัญชันนะคะคุณผู้ชม
อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะครับเมื่อกล้อง
โทษนะคะ เดี๋ยว ให้คนอื่น
เข้าไปถ้าตัวเล็กมาก
เอาใครยังไม่ให้ดอกไม้เข้าไป
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไป
ไลฟ์เจซีไปไหนเนี่ย อยู่นี่พี่ซีโอเคฝากด้วยแม่ถือด้วยมาเดี๋ยวพี่ซีเดี๋ยวให้มนต์ก่อนเอาพี่มนต์ไปเอาดอกไม้มาให้พี่อัญชันก่อน
นี่นะครับป้าชันเขาก็รอรับดอกไม้อยู่นะ
นี่นะคะ เพื่อนพี่อัญชันของเราไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ซีจะเรียกมา คุยเป็นพิเศษนะคะ สนิทกันค่ะ ก็ดีใจมากเลยนี่คือการต้อนรับที่อบอุ่นมากนะคะประชาชนด้วยกันนะคะ
ขอเอาดอกไม้ให้หน่อยค่ะ ขยับหน่อยค่ะ
เราจะไม่ทิ้งใคร
นี่นะคะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะคนตัวเล็กๆนะคะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดกล้องสั่นหรืออะไรนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าขณะนี้เราก็ยกกล้องให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนะคะในวันนี้
112ยกเลิก112ยกเลิก112พูดถึงมันไม่ได้ก็ไม่ต้องมี พูดถึงมันไม่ได้ก็ไม่ต้องมี พูดถึงมันไม่ได้ก็ไม่ต้องมี ไอ้เหี้ยวันมันไม่จะมีอะไรบ้างแต่หีหาแต่เมีย
ขอป้าฉันบอกขอ
กูเป็นคนพูดเกี่ยวอะไรพวกมึง กูจะเกงก็เพราะพวกมึงนี่แหละ กูด่าใครเหรอ มึงเถอะไรไอ้พี่มนต์เด้
ให้ถือตรงนี้เหรอ
ไม่อันนี้กูจะเข้าไปใกล้ๆ
จะเอาไปใกล้ๆกัน ไป
ถูกแล้วดิคือเห็นแล้วป้าเห็นป้าแล้ว
ป้าครับขอตรงนี้นะครับ
เดี๋ยว
ไปร้านสันตะ
เดี๋ยวพอดีป้าแกต้องพักเดี๋ยวขอให้สัมภาษณ์ประมาณไม่เกิน10 นาทีนะครับแล้วป้าแกจะได้พักผ่อนเนาะแล้วเดี๋ยว
ได้ครับ
ใช่ของพี่มนต์ของพี่มนต์
ไม่เป็นไร
พี่เพิ่งขึ้น
ไม่เป็นไรค่ะให้กำลังใจนะคะคนข้างนอกไม่เคยรวมคนข้างในพี่รู้ไว้ด้วยนะเข้าใจไหม
ขอบคุณจริงๆคือจะพูดว่าไงแล้ว
ไม่เป็นไร
ว่าเราจะสัมพันธ์อะไรขนาดนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวกันนอกรอบ โอเคค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็นี่เป็นการต้อนรับนะคะในการปล่อยตัวนะคะ
สวยอยู่ พี่อัญชันของเรานะคะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ในวันนี้นะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ ทางด้านของ นางอัญชันเนี่ยก็จะ
ตอนนี้ให้เวลาของพี่อัญชันตรงย่าตรงย่า
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนได้เลย
ตรงย่าย่า ตรงย่าดีกว่านี่ไปตรงย่าดีกว่า
ตรงเกาะนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปรอสัมภาษณ์ทางด้านของนางอัญชันนะคะว่าความรู้สึกครั้งแรกเนี่ยที่ได้ออกมา พบอิสรภาพอีกครั้งนะคะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะคุณผู้ชม
ตรงนี้
เลยขอ mark ตรงนี้เลยครับ
ขอตรงนี้ได้ไหมเพราะลึกๆไปมันมีมด
ขอโทษนะคะตั้งครับ
เพราะว่าลึกไปมันมีมดค่ะ
ก็สวัสดีครับวันนี้
ค่ะเดี๋ยวรอกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาฟังความรู้สึกของ ป้าอัญชันกันนะคะคุณผู้ชมว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะคะ
ข้างในมีมด จัดการนักข่าวไป
ป้าต้องเข้ามาอีกนะ
ได้
แล้วนะ โอ้โหมันทรมานนะคะ
ใช่ค่ะป้า แต่ว่าอะไรที่พูดไม่ได้
ก่อนนะครับ
ไม่งดมาก
เพราะว่าพี่ชายเขาก็ยังไม่ไงอยู่
นิดเดียวค่ะป้าไม่ไหวป้าบอกเลยนะป้าบอกตรงนี้ได้ไหม
ถ้าไม่ไหวแล้วบอก
ขยับตรงนี้นิดนึงนะคะ ป้าขยับตรงนี้นิดนึงนะคะโอเค
ถ้าจะคำถามที่อย่าให้ป้าต้องกังวลใจ
แมสออกนิดนึง
นักข่าวเขารู้ค่ะป้าไม่เป็นไรค่ะเพราะเราคุยกันแล้วไม่เอาที่สุ่มเสี่ยง
นะฮะเพราะว่าป้าอายุมากแล้วอ่ะ
ได้ค่ะ
จะถามอะไรคะ ความรู้สึกเหรอคะ
ครับคุณป้าครับวันนี้ได้รับอิสรภาพแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็เหลือขนาดนับนะฮะอยากจะได้รับอิสรภาพนี้มานานแล้วเพราะเราอายุก็มากแล้วเวลาเราก็เหลือน้อยลงไปทุกทีทุกที มัน8 ปีกว่านี่มันทั้งชีวิต แล้วมัน ขมขื่นใจจริงๆนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ที่อยู่ของเราอ่ะ มันทรมานค่ะ จะว่าสุขสบายอะไรยังไงมันก็ไม่ใช่บ้านเราอ่ะ นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ที่อุตส่าห์มาเป็นกำลังใจให้ป้าอัญชัน
เห็นบรรยากาศที่น้องมาต้อนรับความรู้สึก
ก็รู้สึกดีใจค่ะดีใจมากๆไม่คิดว่า จะอุ่นหนากว่าอะไร <laughs> ฝาข้างขนาดแบบนี้อะค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
อยู่ข้างในคุณป้าได้ติดตามข่าวสาร
ไม่มีข่าวสารอะไรเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่ให้ข่าวสารอะไรเกี่ยวกับเรื่องยิ่งเป็นเรื่องของการเมืองแล้วเราจะไม่ทราบอะไรเลย
ตอนนี้เห็นมีการเริ่มผลักดันนิรโทษกรรมนี่คุณป้ามีความเห็นยังไงบ้าง
ก็นิรโทษกรรมดิฉันให้ อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะคะเพราะว่า แฟนดิฉันเองก็อยู่ต่างประเทศ แก่มากแล้วด้วยก็ไม่อยากให้เขามา อยู่ในประเทศไทยที่เป็นบ้านเกิดของเขาอะก็ไม่รู้จะได้กลับมาไหม ก็อยากให้มันได้ผลน่ะอยากให้นิรโทษกรรม มันมีผลบังคับใช้กับประชาชนบ้างเถอะ ไม่ใช่ว่า อะไรอะไรก็ไม่ได้ยกเว้นนั่นยกเว้นนี่นะคะ ค่ะ
ขอบคุณป้าครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับยังไงเดี๋ยวให้ป้าได้พักผ่อนก่อนนอนแล้วเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือให้ป้าอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวป้าจะได้กลับไปพักผ่อนแล้วเนาะ
ขอบคุณ ค่ะ
โอเค
มีคนเขาฝากขอถ่ายรูปป้า
ไม่อยากยิ้มนะคะฟันหลอยต้องไปทำฟัน
ป้ายันห่วงสวย
ถ่ายให้หน่อยสักรูป
ถ่ายภาพนิ่งได้อยู่นะครับ
ขอกล้องขวาด้วยครับเดี๋ยวถ่ายให้ป้าสักรูป
ป้าหันทางนี้
ครับ กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ1 2 3ครับ
สักครู่นะคะเดี๋ยวขอเอาไม้ออกนิดนึงนะคะ โทษนะคะป้า โอเคของใครบ้างอยู่ที่พี่ของใครบ้างอยู่ที่ใคร
ขอโทษนะคะ
ครับนี่ก็เป็น
ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เป็นการต้อนรับนางอัญชันนะคะผู้ต้องขังในคดีมาตรา 112 ที่ได้ถูกปล่อยตัวซึ่งก็เมื่อสักครู่ก็ได้มีการเปิดเผยหลังจากที่ได้รับอิสรภาพครั้งแรกนะคะก็บอกว่า8 กว่าปีที่อยู่ในนั้นนะคะมันขมขื่นใจจริงๆค่ะเพราะมันไม่ใช่ที่อยู่ของเรามันทรมานถึงมันจะสะดวกสบายบ้างยังไงมันก็ไม่ใช่บ้านของเราขอบคุณทุกกำลังใจที่อุตส่าห์มาเป็นกำลังใจให้ป้าอีกครั้งค่ะ และรู้สึกดีใจมากๆและไม่คิดว่าจะมีคนมารอรับตัวเองขนาดนี้ค่ะส่วนข่าวสารบ้านเมืองและการเมืองต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้รับข่าวสารเกี่ยวกับการเมืองใดๆเลยค่ะเพราะว่าอยู่ด้านในนะคะทางด้านของป้าอัญชันก็ได้มีการเปิดเผยว่าทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีการ ให้ได้เสพข่าวสารใดๆเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับก็เป็นบรรยากาศล่าสุด สวัสดีพี่แชมป์สวัสดีคุณระดานะครับป้าอัญชันเนี่ยคนนี้นะครับที่โบกมือ วันนี้มีปล่อย4 คน
ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ทางด้านของ The Reporters เรานะคะก็พาคุณผู้ชมนะคะ มา ได้เห็นถึงบรรยากาศการต้อนรับในวันนี้นะคะคุณผู้ชมและในส่วนของอีก4คนนะคะก็จะถูกปล่อยตัวในวันนี้ด้วยเช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ธนพรแล้วก็ ทีปกรณ์นะคะแล้วก็ในส่วนของขนุนเองด้วยนะคะ ก็จะถูกปล่อยตัวในวันนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
เพื่อนสีฝากตังค์ให้5,000อุ้ย มอบให้ใครถ่ายรูปเก็บให้คุณหน่อยดิ นี่นะคะ เขาฝาก
ออกไปก็เป็นประชาชนธรรมดา
เขาบอกว่าจะซื้อดอกไม้สิบอกดอกไม้เดี๋ยวมันก็เหี่ยวนี่ค่ะสำคัญที่สุดแต่มีรูปไปเที่ยวจำใจหน่อย
โอ้
รูปไหนรูปใครซีให้ป้าออกก่อนนะ นี่ซีเปลี่ยนเสิร์ฟเข้าไปเหมือนเดิม ถ่ายไว้เปล่าวะทุกคนเลยนะคะ แมวเดี๋ยวส่งให้เจ๊นะ ไปแล้วนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เราพาคุณผู้ชมมาเห็นนะคะคุณผู้ชมก็ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ทางด้านของ The Reporters เราก็ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหากมีอะไรคืบหน้าเนี่ยเราจะขึ้นไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะคะขณะนี้ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สุทธิดา บมณี The Reporters รายงานค่ะ
ล่าสุดนะครับ